ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาทำร้านอาหารที่สุดยอดกันดีกว่า นี่ เพิ่งมาวันแรกเนี่ย ก็มีลูกค้ามาเลยนะไหนดูสิว่าเราอะจะเปิดร้านอืออาหารที่คนสั่งแบบอย่างเยอะเลยอะ เอองั้น แล้วก็รีบ ทำไปเลยนะ รู้สึกต้องรออยู่นะ รอแป๊บนึงนะคะทั้งคู่ รู้สึกจะมาไปกันเป็นคู่รักหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แต่ว่ารู้สึกสาวคนนี้สวยเหลือเกินนะ อ่ะ โอ้ จึ๊บ เอออึ๊บ โห คุณผู้หญิงคะ หน้าตาสวยนะคะเนี่ย ชุดก็สวย ผมก็สวย สวยหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ โอ้โห แล้วจะเอาออเดอร์ไปเสิร์ฟได้ตอนไหนเนี่ย อืม สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เออ ทำอาหาร ตอน รอแป๊บนึงนะคะ จุดแก๊สอยู่ ปุ๊บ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 ทำกำลังทำอาหารค่ะ กำลังทำอาหารค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ โอเค เสร็จแล้ว ก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ คุณผู้หญิงคะ เชิญกินแซนด์วิชให้อร่อยนะคะ ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชายก็เชิญกินทาโก้ให้แบบอร่อยไปเลยนะคะ ต่อไป เออ คุณ คุณผู้หญิงเชิญแบบว่า เชิญกินแซนด์วิชให้อร่อยเลยนะคะ เออเดี๋ยวนะ เออ เชิญกินพิซซ่าให้อร่อยนะคะ เชิญกินพิซซ่าให้อร่อยนะคะ โอเค โอเค แล้วก็คนนี้พิซซ่าอยู่แล้วเชิญกินพิซซ่าให้อร่อยนะคะ แม่ค้าคนนี้มารยาทดีเหมือนกัน <laughs> รีบกินแล้วก็รีบไปนะคะ อะไรกันเนี่ย รีบไล่เลยเหรอเนี่ย อุ๊ย เขาทิ้งเงินไว้ให้เราด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ล้างจานด้วยเนอะ พอเสร็จแล้วก็ต้องเอาจานมาล้าง อื้อหือ การเปิดร้านอาหารมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า อืม โอ้ รีสอร์ท โอ้ ดูร้านอาหารเราดิ โอเค คนนี้ต้องการ อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว มีลูกค้าทิ้งเงินไว้ให้ โอ้ my god ลูกค้ากินกันแบบเร็วดีเหมือนกันนะ ชอบมากเลย โอ้ เอิม เดี๋ยวลูกค้าสองคนนี้มาก่อนเลยนะ โอเคไหม ลูกค้าก็รีบๆนะคะ อุ๊ มีคนต้องการออเดอร์ ปึ๊บ แล้วก็ออเดอร์มาปึ๊บ แบบนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ ลูกค้าใหม่ค่ะ เออ เมื่อกี้เราเดินมาเกิน อืม รับออเดอร์แล้วนะคะ ลูกค้าเชิญเลยค่ะ อ้าวเป็นคู่รักกันเหรอคะ ที่รักมาแล้วเหรอฉันนัดต้องนานทำไมไม่มากันคะ ขอโทษด้วยนะครับ ผมกำลังไปทำธุระอยู่นะก็เลยยังไม่มา หืมคู่รักนี้หวาน หวานกันเกินไปไม่ไหวไม่ไหว รับไม่ได้รับไม่ได้ ต้องรีบ เอ๊ะ ยังไม่ได้ล้างจานนี่นะแต่ว่า ตอนนี้ซิงค์เต็ม ยังล้างไม่ได้อุ๊เดี๋ยวเอาอาหารให้ไปเสิร์ฟก่อน เดี๋ยวไปไหนอะ เสิร์ฟไปไหนอะเอิมเอ๊ะ เดี๋ยวเอาไปทำ อาหารแล้วก็อันนี้เอาไปเสิร์ฟโอเคโอเค ทำไมกระโดดข้ามซิงค์แบบนั้นล่ะจ๊ะมันกระโดดข้ามแบบนั้น เฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้ว รีบล้างจานรีบล้างจาน เฮ้ยลูกค้ามาแล้วลูกค้ายินดีต้อนรับ เชิญไปหาที่นั่งได้เลยนะคะ โอ้โหสองคนนี้นั่งกินด้วยกันถึงแม้จะเป็นคนไม่รู้จักสุดยอดจริงๆทุกคน มีคนไม่รู้จักกันมานั่งด้วยกันอีกสุดยอดไปเลย เดี๋ยวนะคนนี้น่าจะรออาหารมานานแล้ว เดี๋ยวนะนี่ไงสปาเกตตี้ อือลูกค้าแบบหนาแน่นมากเกินไปอ่ะเดี๋ยวที่นั่งจะไม่พอนะ ลูกค้าไปร้านอื่นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมาร้านนี้เยอะนะ ตอนนี้ที่นั่งยังไม่พอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอ่ม อึ๊บ อึ๊บ แซนด์วิช อ่ะแซนด์วิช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  แซนด์วิชอืม โอ้โห ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ เราก็จะเคลียร์ร้านของเรา แล้ว แล้วเราก็จะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ ใหม่ได้ งั้นเหรอ เราก็มีตังค์เยอะแล้วนะ เดี๋ยว ยังไงก็ขอมาซื้อที่นี่หน่อยละกัน โอ้ โอ้ ตังค์ไม่พอแล้ว ต้องกลับไปร้านของเรา ซึ่งตอนนี้ร้านเราไม่มีอะไรแล้วอะ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เออ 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 เฮ้ย นี่มันพรมแดงอะไรกันเนี่ย โอ้ my god เป็นการแต่งร้านที่แบบดูเละที่สุดในโลกละ ของเรา ทุกคนเราว่าเราแบบอยากจะแต่งร้านอาหารของเราให้มันแบบว่า ดูเป๊ะปังอลังเวอร์ไปเลยนะคะ คาริโอ้ย โอ้ย เอา เอ้ย จึ๊บ วางเข้าไปปุ๊บ จึ๊บ เอา อ้าว <laughs> เออโหย มันได้อยู่ไหมเนี่ย ฉันว่ามันไม่ได้แล้วละ เอ่อ เราชอบแบบตั้งเอาไว้ตรงแบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาตั้งไว้หน้าร้านมันจะมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยยินดีต้อนรับนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เออเออมันจะดีนะ อืม นี่ทุกคนเรานึกไอเดียอะไรดีๆออกแล้ว เราจะมาสร้างกันใหม่เลยนะ ซึ่ง โดยอันดับแรกเราจะทำการแบบว่า ให้แบบครัวเนี่ยหันเข้าไปที่กระจกแบบนี้ แล้วคนที่อยู่ข้างนอกร้านเนี่ยก็จะเห็นว่า โอ้โห ครัวที่นี่แบบทำงานดีนะเนี่ย แต่ก็อยากจะมาใช้บริการเป็นแย่ไอเดียดีใช่ไหมคะ โอเค นี่แหละเป็นไอเดียที่แบบว่า ไอเดียดีมากเลยนะ อืม ไอเดียดีมะ เออ ทุกคน ทุกคนว่าไงอ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ อยากจะหมุนเข้าไปแล้วก็แบบทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยมากกว่า นี่นี่ทำแบบนี้ดีกว่าดีกว่าดีกว่า เออเออ โทษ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 นี่ เป็นไง เจ๋งปะล่ะ <laughs> เออ คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะวางไว้ประมาณไหนดีอะทุกคน เรานึกไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย อ๋อ ตั้งไว้แบบนี้แล้วกัน อ่า แบบนี้ แล้วคนที่อยู่ข้างนอกก็จะแบบเห็นว่าแบบ ฮ่า ร้านนี้เนี่ยตั้งใจทำงานดีจังเลย อะไรแบบนี้ เขาก็อิจฉาเรา ดีมากเลย เป็นการทำให้ร้านอื่นอิจฉานะ เดี๋ยวนะ wooden counter เฮ้ย ลืม ว่ามันมีเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย no เดี๋ยวนะ ฮะ ก็หันกลับหลังดิ หืม ทำไมต้องมาแต่งเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย หืม แค่เปิดร้านอาหารมันจะอะไรนักหนากันทุกคน ก็ว่าแบบอย่าเรื่องมากเลยอะนะ <laughs> ตัวเองอะอย่าเรื่องมากเลย มีอะไรก็แบบว่า มีอะไรก็ทำทำไปเถอะเนาะ เออ เอาจริง มีอะไรก็แบบว่าทำทำไปเถอะค่ะ อย่าเรื่อง อย่าเรื่องเยอะเลยนะคะ เฮ้ย เอาเชฟสโตฟไว้ตรงนี้ เฮ้ย ตั้งไว้ เออ แบบนี้แหละ ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมาก ถูกใจแบบสุดๆไปเลยนะคะ โอเค โอเค ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เนาะอืม นี่ไง ตั้งไว้ โห ดูดิ ร้านอาหารเราไม่เหมือนใคร ร้านเราไม่เหมือนใคร อย่างแน่นอนเลยนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม เป็นไง เป็นไง เดี๋ยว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  แล้วเอาจริง ถ้าเกิดติดเคาน์เตอร์ไว้ตรงนี้แล้วมันจะ คนคน เออ คนจะเข้าไปยังไง เอ้ยไม่ได้คิดถึงคนเข้าไปเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราติดตั้งเก้าอี้บาร์ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมา ดูเราทำอาหารไปด้วยแล้วก็กินข้าวอร่อยๆไปด้วยเออเออเอ๊ะ มีคนมาแล้ว เดี๋ยวไปร้านก่อน เราขอไปร้านก่อนนะ เอ้ยโอ้โหยทำไมมัน luxury แบบนี้โอ้ my god เฮ้ยร้านนี้แบบอืม โอ้ย เราอะอยากได้เก้าอี้บาร์อีกอ้อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวนะ เก้าอี้บาร์อยู่ไหนหรือว่าเก้าอี้บาร์ไม่มี ที่ไม่มีได้ไงมันก็ต้องมีขายสิที่เนี่ยไหนบอกว่ามีขายทุกอย่างที่ต้องการไง โอ้มีบาร์หรือเปล่ามีเก้าอี้บาร์ไหม เออ เออ แป๊บนึงนะ คน นี่ไงเก้าอี้บาร์ เห็นไหมก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีได้ยังไงอะเอาตังค์ไม่พออีกแล้ว ซื้ออันเดียวก็ได้อ่ะ ยอมใจดีนะเนี่ยซื้ออันเดียวไม่งั้นซื้อเหมาหมดร้านไปแล้ว เออเอ๊ะคนมีกล้าม เดี๋ยวทำอาหารให้เออก็รู้อยู่ว่าแบบต้องการอาหารเร็วๆเข้าใจปะ เนี่ย ดูเมนูไปก่อนนะลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าพร้อมออเดอร์เมื่อไหร่บอกได้เลยนะคะ เอ้ย เอ้ยลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าออเดอร์แล้ว เอ้ยนี่ไง wooden counter เอ่อ วางไว้แบบนี้ได้ไหม เผื่อเป็นแบบที่วางของสัมภาระของคุณลูกค้าค่ะ เออวางไว้อย่างนี้แหละ เนะได้ปะ มันดูแปลกๆอ่ะ ไม่งั้นก็เอาโต๊ะออกอ่ะไม่รู้เอาไงอ่ะ สุดท้ายเอาไงอ่ะ อุ๊ย อ๋อไม่รู้ว่าจะสุดท้ายอันนี้จะเอาไว้ยังไงอ่ะ เออเอออันนี้เออได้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 โอ้ได้ได้ได้ คือมันได้คือมันได้ทุกคน <laughs> คือมันได้ ก็คือแบบมันได้ทุกคน แป๊บนึงนะ เออกดก่อนปิดปิดปิด เฮ้ยไม่เอา อืมเขาปิดหน้านี้ยังไงอ่ะ เอ้ย ปิดหน้านี้ยังไง โอเคโอเคอ๋อปิดได้ละปิดได้ละ <laughs> ปิดไม่ได้ตั้งนาน อ๋อที่มันเต็มอีกแล้วเฮ้อ ที่มันเต็มก็บอกไงว่าที่มันเต็มเราต้องไปซื้อเก้าอี้มาเพิ่มทุกคนไม่งั้นรองรับลูกค้าได้ไม่เยอะแน่นอน เฮ้ยสร้างเหนื่อยจัง เอ๊ะเอ๊ะอ้อย นี่ลูกค้าเชิญเชิญนั่งโต๊ะเลยนะคะ ที่นั่งเราแบบ เออเดี๋ยวนะ ตังพอซื้อยัง ตังพอซื้อเก้าอี้บาร์ยัง ถ้ายังไม่พอนะ เจ็ดสิบห้าบาทจัดไป <laughs> ตังเหลือสามสิบห้าเองอ่ะ ลูกค้าฉันไปซื้อของในช็อปมานะคะขอโทษด้วยนะที่ถ้าช้านะ ถ้าช้าขอโทษด้วย ถ้าช้าขอโทษด้วยเราจำเป็นต้องแบบว่าทำอาหารให้คุณลูกค้า เฮ้ยเด็ก ดีคอ นี่ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเป็นแย่สวยปะล่ะ เฮ้ย คุณลูกค้าเชิญนะคะเชิญรับอาหารแสนอร่อยเลยค่ะ เอ้ยลูกค้ามาอีกละ ลูกค้าไม่มาไม่รู้จะยังไงละเพราะว่า เห็นไหมร้านเราอะทุกคนอย่างโล่ง <laughs> ร้านอย่างโล่งยังมีคนมาอีก โอ้โห เราอยากแต่งเองนะ ก็คือแบบว่าเพื่อนนัดกันก็จะได้มากินด้วยกันเนี่ย เนี่ย คนที่นัดเพื่อนมากินด้วยกันก็แบบเนี้ย เด้เป็นไง นี่นัดเพื่อนมากินก็แบบนั่งข้างกันอะไรแบบนี้แต่ก็ระวังโควิดนะคะ ที่นั่งไม่มีความเว้นระยะห่างไม่เหมาะกับช่วงโควิดเลยเอ้ยลูกค้ามาเต็มเลยเพื่อนนัดกันมาแน่เลยเนี่ย ช่วยแล้วหูดูดิ เพื่อนกันแน่เลยอะดูดินัดมากันเต็มเลยแต่เอ๊ะ เดี๋ยวคุณเป็นแฝดกันหรือเปล่าคะสองคนนี้อะ <laughs> อยู่คนละโต๊ะแต่เป็นแฝดกันหรือเปล่าโอ้มีคนต้องการออเดอร์พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า ทำพิซซ่าทำพิซซ่าโอ้โหโอ้โห สั่งกันเยอะมากเลยอะไม่น่าเลยอะให้มีให้มีหลายโต๊ะออเดอร์เลยเยอะเลยเนี่ย ว้าย ที่นั่งที่นั่งพอไหมอ๋อโชคดียังมี <laughs> ยังมีเก้าอี้เหลือเอ้ยดีดีดี โอ้ย จริงๆจิ้มจิ้มเลย เนี่ยเหลือที่นั่งอยู่ที่เดียวแล้วล่ะเราจะไม่เหลือที่นั่งแล้วเนี่ยดูดิเพื่อนกันนัดกันมาแน่เลยทุกคนดูดิ โหยอ้อยอ้อยกดอะไรเนี่ยอ้อยเดี๋ยวนะ ยังมีของไม่ได้ทำเยอะเลยอะ เดี๋ยวว่า ขอเอาออเดอร์ไปเสิร์ฟก่อนนะ เอ้ย พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่ามาแล้วมาแล้วพิซซ่ามาแล้วพิซซ่ามาแล้วอ้อยอ้อย ขี้กระโดดข้ามโต๊ะไปเลยนะขี้เกียจเดินละ เอ้ย ทำเร็วๆดิอาหารนี่ก็ทำช้าเลยนักหนาเนี่ย ลูกค้ารอแล้วเดี๋ยวลูกค้าไม่จ่ายตังค์ทำไงอะ เตานี่ก็ชักช้าอยู่ใหญ่เหลือเกิน เตานี่จะชักช้าอยู่ใหญ่ไรหืมเตาก็รีบทำกับข้าวไปดี อ๋อ เตาทำเสร็จยัง ทำเสร็จยังเสร็จสักทีลูกค้ารอนานแล้วเนี่ยลูกค้าไม่จ่ายตังค์ให้ทำไงเย้ย ไปไปช็อปก่อน ตังค์น่าจะซื้อพอซื้อเก้าอี้บาร์แล้วล่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิเก้าอี้ธรรมดาดิ เก้าอี้ทำอาหารได้มาห้าสิบบาท เออก็ได้ซื้อเก้าอี้หนึ่งตัว นานๆทีมาทีไงซื้อแค่ตัวเดียวพอ เอ้ยตัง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 โอ้โหตังตังตังล้างจานล้างจาน นะ มา เรามากดเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ เอ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ โหยสุดยอดอะยังเจ๋งอะ รวยแล้วเรา โชคดีนะที่มีหลายโต๊ะยิ่งมีหลายโต๊ะเดี๋ยวลูก เชิญค่ะเชิญค่ะเอาทำไมลูกค้ามันมันนั่งคนละโต๊ะแต่มันมาพร้อมกันเลย <laughs> เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยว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 ลูกค้าอย่าขโมยตังค์นะคะฉันจะคอยฉันจะคอยจ้องดูนะคะโอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเก็บออเดอร์ก่อนโอ้โหลูกค้าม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 า ลูกค้าอ่ะ <laughs> ลูกค้าจุ่มตัวเข้าไปเลย ลูกค้าตัวลูกค้าตัวทะลุเคาน์เตอร์ <laughs> ลูกค้าเป็นอะไรเหรอคะ ลูกค้าไปโดนอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวนะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนลูกค้าขโมยไปไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมัน ซิงค์ทำไมเรารู้สึกว่ามันล้างจานได้เยอะขึ้นอ๋ออ๋อ จะเอาจานอันนี้ไปล้าง จะเอาจานกับข้าวไปล้างโถ โอ้โหลูกค้าผู้ชายมาเต็มเลยเชิญเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยนะคะเชิญเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเอ้ยไม่ใช่ละ โอ้ยรอรอล้างจานเนี่ยเออ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเลยล้างจานล้างจานล้างจาน เก็บเงินเสร็จก็ไปล้างจานเด้อ อ๋องง เดี๋ยวลูกค้าลูกค้าอย่าเยอะมากได้ไหม <laughs> คือลูกค้าต้องตัวทะลุเนี่ยเราเดินมาเดินดีๆไม่ได้นะต้องตัวทะลุ เฮ้ย ลูกค้านี่ก็จริงๆเลย นี่ลูกค้าเราไม่ยอมดองจานทิ้งเอาไว้แน่นอนทุกคน เฮ้ยเสร็จหรือยังเนี่ย รีบๆมากินแล้วก็รีบรีบไปนะ อ่า อุ้ยเอาอีเก็บเงินเก็บเงิน เงินล้างจานเอามาเก็บเงินล้างจานเดี๋ยวทำไมเก็บเงินล้างจานอะอุ้ยผู้หญิงคนนี้ผมสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันโมเดลก๊อปปี้กันมาเหรอ เดี๋ยวทำไมเป็นแบบนี้ เอาแล้วเมื่อกี้จะเอาจานเปล่าไปให้คุณลูกค้าโถ่ ติ๊งโต๊ะจริงๆแล้วไม่รอบคอบเลย ชักจะเบลอแล้วนะ ทำงานเยอะหลายอย่างเกินไป เริ่มจะเบลอแล้ว ทำข้าวก่อนทำข้าวก่อนเอาข้าวไปเสิร์ฟ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย เอาเอา กดหลายอย่างพร้อมกัน เดินข้ามโต๊ะเลยลูกค้าคะพร้อมกินอาหารอร่อยที่แบบจานแบบโดนเหยียบไหมคะ เอามา เอา จะเอาจานเปล่าไปลูกค้าอีกแล้ว โอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นเศรษฐีเชิญค่ะ ต้องดูแลอย่างดีละแขก วี ไอ พี หน่อยคะต้องการอะไรบอกฉันได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันพร้อมที่จะแบบเสิร์ฟอาหารให้คุณแน่นอนนะคะรอแป๊บนึงนะคะ หาเศรษฐี เข้าร้านแล้วเฉยเซ็งอะ เฮ้ย หุยออเดอร์เป็นสีทองแสดงว่าต้องได้เงินเยอะแน่เลยอะเดี๋ยวนะล้างจานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างจานก่อน เฮ้ยล้างจานก่อน แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ จุ๊บ จุ๊บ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 เอ้ยเอาเอาเอาจะเสิร์ฟอาหารหรือจะล้างจานงง เชิญกินเต็มที่เลยนะคะแขก วี ไอ พี อุ้ยลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วต้องทำตัวแบบดีๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่เรากำลังมุ่งเผชิญอยู่กับเศรษฐีออนไลน์ <laughs> ไม่ใช่เศรษฐีออนไลน์เลย เออ จะจะพูดมั่วละฉันนี่ รับออเดอร์รับออเดอร์ ยังไม่มีอะไรเลยเกือบเอาไปเสิร์ฟคุณลูกค้าเลย เอามา ลูกค้า ลูกค้าทะลุอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ลูกค้านี่ดื้อจริงๆเลยเดินดีๆก็ไม่ได้ต้องเดินตัวทะลุเนี่ยเอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆแหม ลูกค้า ลูกค้ามาละ วี ไอ พี คุณ วี ไอ พี ไปแล้วเหรอคะ เออ ถุงทองแล้วคะเฮ้ยถุงทอง เฮ้ยเขาให้ถุงเงินเฮ้ยได้สองร้อยห้าสิบโอ้ my god ตังแบบตังเยอะมากอะมหาเศรษฐีของเรา ดูเหมือนว่าเออเอา เออ ขอโทษนะ เออนี่นายวิ่งเข้ามาเหรอขโมยขโมยช่วยด้วยค่ะมีขโมยมาด้วยค่ะช่วยด้วย <laughs> ทำไมหน้าเขาเหมือนจิ้งจกเลย เออหุยหู นี่ร้านเขาจริงเหรอเนี่ย เออร้านตาหัวจิ้งจก เดี๋ยวเฮ้ยเขามีแบบ คนทำงานด้วยอ่ะจะต้องไปจ้างคนทำงานให้ได้ก่อนอื่นไปร้านตัวเองก่อน เดี๋ยวไม่ได้ทำงานเดี๋ยวลูกค้างอนนั่นไงลูกค้ามาใหม่แล้วสองคน อุตส่าห์วางวางพรมแดงไว้หน้าร้านเอ้าลูกค้าจุ่มตัวอีกแล้วโอ้ย ลูกค้าเลิกจุ่มตัวเข้าไปได้ยัง ลูกค้าลูกค้าไม่เลิกจุ่มตัวแล้วคะเจ้าด้วยอ่ะ เกือบเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าแล้ว เสิร์ฟจานเปล่า เสิร์ฟจานเปล่า ล้างจานดิ เดี๋ยวก็มีน้ำลายคนอื่นติดอยู่หรอก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปซื้อเตาก่อน เดี๋ยวนี่ เฮ้ย โอ้ย มาแล้ว ทุกคน รู้สึกว่า ฮะ เครื่องเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดิแหม กลับมาร้านอีกทำไม ฉันไม่ได้จะกลับมาร้าน ก็ได้เออมาดูแลลูกค้าหน่อยเถอะเนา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 ะมาดูแลลูกค้าแป๊บนึง นะคะ ทุกคนเราเหนื่อยแล้ว เอองั้น เดี๋ยวเราขอตัวไปเปิดร้านอาหารเพื่อแบบ เป็นเศรษฐีร้อยล้านก่อนแล้วกันนะ โอ๊ย สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย กับอย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเสิร์ฟอาหารคุณลูกค้าหน่อยค่ะ จุ๊บจุ๊บ เปิดหน้าอะไรอีกแล้ว